เราก็สามารถที่จะทาเหมือนครีมเหมือนครีมทั่วไปได้เลยนะคะเนี่ยเหมือนครีมทั่วไปได้เลยเพราะว่ารูขุมขนค่ะก็จะเล็กลง เรื่อยๆเรื่อยๆช่วยได้นะคะเหมือนที่เราทาครีมปกติทั่วไปเลย เหมือนเราทาครีมเลยนะ ถ้ารูขุมขนเราค่ะจะได้เล็กลง แล้วก็บำรุงได้ทุกวันเช้าเย็นได้เลย หน้าเราก็จะเหมือนเราไปร้อยไหมอยู่ตลอดเวลา โอเคเดี๋ยวพี่กับนายพัดให้น้องเบ้นก่อนนะว่าเขารู้สึกเป็นยังไงบ้าง กับ ตัว feeling ที่เขาใช้ตัว INSTANLY AGELESS เข้าไปนะคะ น้องเบ้นหันความมาก่อน สิ่งที่เห็นรู้ไหม หน้าเงามาก หน้าดีมากหลุมสิวหายจ้ะริ้วรอยตรงนี้ค่ะดีขึ้นมาก ดีอยู่แล้วนะคะหน้าค่ะแต่น้องเขาดีได้มากกว่า โอเคแห้งแล้วอ่ะเบนซ์บอกความรู้สึกเองก่อนว่าเรารู้สึกเป็นยังไงบ้างกับหน้าเรา
ตอนนี้รู้สึกอ่าตึงกระชับขึ้นดีมาก
รูปหน้าเราขึ้นก่อนว่าหน้าเราเนียนไหมเอาใช้มือหลังมือตัวเองรูปก่อน
เนียนขึ้นมากเลย
เนียนขึ้นมาก เมื่อกี้นี้มีหลุมสิวตรงนี้ใช่ไหมอ่ะ
ใช่ครับปกติจะเป็นอยู่
เป็นยังไง หายเลยไหม
ใช่
หาหลุมไม่เจอ หลุมอยู่ตรงไหน ไม่ต้องมาตกหลุมรักพี่นะ ล้อเล่น <laughs> ก็เราก็จะมีในส่วนของอ่ามีทั้งผู้หญิงมีทั้งผู้ชายมีทั้งวัยรุ่นแรกๆก็คือจะหกสิบ เจ็ดสิบแต่ตอนนี้ตกท้ายด้วยยี่สิบสี่อุ้ยมันดีแต่ใจแต่ว่ายังไงก็ตามนะคะน้องเขาเนี่ยจะมีแค่หลุมนิดๆหน่อยๆแต่ตอนนี้หน้าน้องเขานี่ก็ยกกระชับเหมือนเขาไปฉีดโบท็อกมาตึงไหมคะน้องเบ้น
ตึงขึ้นมากเลยครับ
ตึงมากอยากใช้ไหมคะ อยากนะคะก็ถ้าวันนี้เราอยากเราใช้แบบนี้ค่ะต่อเนื่องเราแค่บอกเล่าค่ะว่าเฮ้ย